ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็
บอกหัวลัง
อดใจไม่ไหวนะครับ <laughs> สำหรับ แฟนเพจนะครับผม เมื่อวานผมก็เกี่ยวข้าวอยู่
นี่
ตอนค่ำมีลูกค้า <laughs> พี่เมื่อไหร่จะลงวิดีโอใหม่ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
หัวลัง
นั่นมันต้นมันหรือต้นมะละกอครับน่ะดูเนี่ย
ใหญ่กว่าแขนอีก
<laughs> ขา ดูหัวนะครับนี่ก็คือวันนี้น่าจะยังไม่เรียบร้อยครับก็เลย
แหกวันนี้แหละบ่ายๆ
น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับเพราะว่า
เนี่ย
ผมก็ติดภารกิจเกี่ยวข้าวอยู่ดูหัวนะครับท่านผู้ชม
ยังไม่ลอกเลยเนี่ย
<laughs> ก็คือ
ทีนุ่นน่ากลัวจะได้ เกือบ30 โล
<laughs> ก็
ดูต้น
<coughs> ครับ พอตอนนี้ก็คือลุ้นว่าน่าจะ พอหัวมันขยายกว่าเดิมหัวขยาย
ใหญ่กว่าเก่าอีก
ใช่หัวขยายกว่าเดิมแล้วก็ใหญ่กว่าเก่า
แย่งกันได้
นี่ครับคือต้นพันธุ์เราตัดกันสดๆเลยนะครับผมวันนี้วันที่17นะครับผม ครับผม17 <coughs> เดือนพฤศจิกาครับผม ก็ ลูกค้าที่ถามมาเนี่ยกำลังเตรียมตัวมามัดครับผมตอนนี้คือใส่แค่10ต้นนี้ก็โอ้โหยกแทบไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมต้นมันใหญ่มากครับ นั่นนะนี่คือต้นพันธุ์ของเรานะครับผม
บอกเขาพันแท้
ครับ
จะดูหัวร่องหนึ่งว่าปากเก็
ก็ <coughs> นั่นแหละก็คือภารกิจก็ต่างคนต่างก็ยุ่งกันครับช่วงนี้รถก็ขนข้าวอยู่ผมก็เกี่ยวข้าว
เรียน2 บาทกว่าเลยนะ 2 บาทกว่าแล้ว
มันก็กำลังจะนั่น
มัน
เพราะว่าลูกค้าโทรมาบอกนะครับจาก
2 บาทกว่าแล้ว
ไอ้ซาโบดเมื่อวันก่อนนี้แกบอกจะมาเอาต้นพันธุ์มันแกบอกว่าตอนนี้แถวซาโบด2.20 บาท
2 บาท
แล้ว
2บาท 2 บาทยี่
ครับผม 2.20 บาทแล้วเราก็เลย
จะขึ้นถึง2 บาท 40อ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ราคา
มันแย่งกัน
กำลังขึ้นแล้วเขาก็เปิดรับซื้อกันแล้วครับผม ก็เลยว่า ขุด ลูกค้าซื้อต้นพันธุ์เราก็ตัดขายอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ พอตัดต้นพันธุ์เราก็ขุดครับผม ขุดหัวไป นี่ก็น่าจะได้ หลายเพราะว่าแปลงนี้ทั้งหมดพื้นที่มัน4 ไร่ครับผม พื้นที่4 ไร่ก็
น่าจะล่องละตัน
คือคิดว่าน่าจะล่องละตันนะครับเนี่ย ครับผม
สี่ล่องเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือตัดไป14ร่องแล้ว
มัน50ล่องทั้งหมดอ่ะ
ครับผมทั้งหมด50ร่องก็คือ วาดฝันไว้ในใจนะครับ
9 98ต้นทั้งหมดอ่ะ
น่าจะ ก็คือคิดว่าร่องละตันก็50ร่อง50ตันครับผม เพราะว่าตอนนั้นเรา ขุด มันยังได้ตัน นิดๆแต่ณวันนี้มัน8 เดือน8 เดือนเต็มแล้ว ครับผม ต้นก็ใหญ่หัวก็ใหญ่กว่าเดิม เดี๋ยวพี่เทวาเขาจะ
นี่
คุยให้ดูหัวด้านข้างนะครับผม ครับ ก็
บอกอันนี้เต็มที่แล้วเนี่ย
ครับนี่คือเต็มอายุของมันที่จะนั่นแล้วครับ
เต็มที่
แหมผมไม่ได้ตลับเม็ดมา เนี่ยเห็นไหมครับดินเหนียวครับเวลาแห้งแล้วมันแข็งครับผมแต่ดูหัวมันนะครับ
เหนียว มันชอบอันนี้ไง ทางล่างมันนี่ไง
ตัวนี้ผมการันตีได้เลยว่า20กิโลขึ้น กอนี้นะครับ
ประมาณ 25 กิโล
เนี่ยประมาณ25กิโลโดยประมาณกอเดียวนะครับผม แล้วก็ <coughs> ต้นพันธุ์เรายังเหลืออยู่นะครับก็มีแปลงถัดป่ากล้วยไปอีก
เหลืออีกสอง เหลืออี
เหลืออันนึงแล้วก็มีด้านหน้าอีก
กว่าไร่
ครับผม
นู่น
ครับ ฉะนั้นลูกค้านะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าต้นพันธุ์ของเราสวยสมบูรณ์
ปุ๋ยไม่ได้ใส่สักเม็ดอะ
ตัดสดใหม่ ครับผม แปลงนี้คือใช้ผลิตภัณฑ์แอมเวย์นะครับฉีด ครับผม
ดูต้นหนาว
ก็
แค่นี้10 กว่าตัน
<laughs> พี่เทวาบอกว่าแค่ยกต้นก็หนาวแล้วครับหนาวจริงๆครับเนี่ยฮะ
ต้นหนึ่งเป็น10ที่
คือ ดูต้นนะครับ
อันนั้นแค่ 8 ต้นหนึ่งนะ
ผม เห็นไหมนี่ใส่แค่8ต้นนะครับดูเทียบกับมือด้วยกัน
เนี่ย
แขนน่ะมันโอ้คือตัดท่อนหนึ่งน่ะ ตัดท่อนหนึ่งตากแดดไว้เป็นเดือนเชื่อไหมว่าไม่ตายครับ
ไม่ตาย
เพราะว่าความสดความชุ่มชื้นของต้นพันธุ์อ่ะมันจะอยู่ได้นาน ทีเนี้ย จริงๆผมอยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวลพบุรีด้วยกันเองหรือว่าเขตตำบลโพเก้าต้นนะครับ เพราะว่าเราก็ทำนาก็เจ๊งกันมาเป็นระนาว
อันนี้14ร่องกว่า
ครับผม ก็เลย
14 ตันไม่ขาดอ่ะ
ครับผมก็เลยคิดว่า อยากจะให้ท่านมาดูงานนิดนึงนะครับเพราะว่าทางเกษตรเองก็
ดู กองนู่น
ไม่กล้าที่จะ
ดูริมอ่ะ
เชียร์หรือว่าจะสนับสนุนให้คนหันมาทำมันนะครับเพราะว่าย่านนี้มันเป็นย่านที่
นี่เนี่ย
ทำนาครับผม ครับนะนี่กอนึงครับผม
นี่
ครับ โอ้โห
เนี่ย
เมื่อวานตัดไปแงะไปก็เมื่อคืนนี้เนี่ยฮะมี
แป้งมันได้เนี่ย
ครับผมนี่คือ
แป้งได้
แป้
หยิกไม่เข้าแล้ว
งมันเริ่มเหนียวแล้วครับผม
เนี่ย
ครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์แป้งน่าจะ 20
20 กิโลขึ้น
เปอร์เซ็นต์แป้งน่าจะได้22
20ขึ้น
23แล้วมั้งดูแล้ว น่าจะประมาณนี้นะ นี่ก็20กิโลขึ้นนะกอนี้ครับผม ก็เดี๋ยวถ้าตอนบ่ายผมเสร็จงานไว ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่ง
อันนั้น
ครับผม
น่ากลัวจะ30 โลก่อนนั่น
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมเห็นต้นมันต้นนี้แล้วก็หัวมันตรงนี้
หมอดูต้นนี้
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรอีกนิดนึงนะครับผม ก็ <coughs> นี่คือแปลงมันที่สวยแล้วก็สมบูรณ์ครับผม
เสียไม่มี
ครับ แล้วหันมาทางนี้ครับดูตามกล้องนะครับผมไม่ได้ตัดต่อภาพนะครับดูนะครับปึ๊บปึ๊บมาทางนี้นะครับน่ะ
ใหม่อย่าง นู่นแปลง
ท่านเห็นต้นมันหรือว่าต้นหญ้าครับผมถามนิดนึง นี่ครับเราปลูกมันกันอย่างนี้เอง
ปลูกแค่เนี้ยยาไม่ได้ฉีด
ครับ เนี่ยเราก็ปลูกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวให้มันโตสักเดือนเดือนกว่าแล้วเราค่อยกำจัดหญ้าครับ
นู่นแปลงนู่น3 ไร่
ครับ เราไม่ได้กลัวหญ้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผม ก็คือปล่อยให้มันของเราโตไปกับหญ้า
คุมหญ้าดี
มันมีความชุ่มชื้นครับอันนี้บอกก่อนนะนี่คือเป็นหญ้าในนานะครับผมซูมให้ดูใกล้ๆ
ปลูกในนา
เนี่ยเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นในนาข้าวครับถ้าคนทำนาข้าวก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันหญ้าไอ้มันหญ้าที่อยู่ในนาครับผมนี่ครับนี่คือหญ้าที่อยู่ในนาครับ
ไม่ต้องไปกลัวหญ้า
ครับ เนี่ย
แปลงนู่นน่ะอีกอะ
ใช่ครับเนี่ย
ปลูกใหม่นู่นน่ะอีกอะ
ก็ <laughs> อ่ะ ดู
เป็นมืออาชีพปลูก
ท่าน อาจจะเห็นแต่ว่าเอ๊ะมันก็สวยงามเขาทำยังไงครับ
บอกไม่ได้โม้
ก็
ลองตกล็อกนะ
<laughs> พี่เทวาบอกว่าไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้จริงๆครับไม่ใช่สมรักเลยเราทำจริงๆอย่างนี้จริงๆครับผมเนี่ย
อันนู้น 4 ไร่ได้ไปแสนกว่าบาทอ่ะ
ครับเนี่ย
อันนี้3 ไร่
ก็คือผมเกี่ยวข้าวเมื่อวานเนี่ยเชื่อไหมครับว่า
อันนี้เดือนกว่าแล้วเนี่ย
23 ไร่นะมันได้ข้าวมะลิได้9 เกวียนกว่าเกือบ10 เกวียนครับผมแต่อันนี้มัน4 ไร่เนี่ย50 ตัน ท่านผู้ชมลองคิดดูเอาแล้วกันถ้า
ขั้นต่ำฮะ
50 ตันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มัน2.20 บาท
2.20 บาท
ก็ลองคิดเล่นๆเอานะครับ
นู่น
ครับผมนะครับก็คือแปลงนั้นก็คือที่
ไม่ได้ฉีดจาก
เสียไปเมื่อวันก่อนนี้ครับผมครับ
4ไร่ 2งานนั้นน่ะ อันนั้น4 ไร่ 2 งาน
ก็อันนี้ก็คือ มีจะวางน้ำหยดช่วยครับผมเพราะว่า ฝนเริ่มไม่มีแล้ว ครับนี่ครับ เราปลูกมันในดงหญ้า
ไม่ซีเรียส
ครับไม่ได้ซีเรียสอะไร ครับท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับผมก็เลยถึงอยากจะบอกว่าท่านที่ไม่เคยทำครับผมแล้วก็
ปลูกทีไม่ได้หรอกมัน
ชอบ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าบางท่านชอบปลูกค่อนข้างที ครับผม ก็แล้วแต่ ประสบการณ์นะครับซึ่งเราไม่มีประสบการณ์ในด้านมันมาก่อนเลยปีนี้ทำเป็นปีแรก
เทวาพาทำไง
ครับผม ก็ <laughs> เทวาพาทำนะคนบุกเบิกนะครับอันนี้คือคนบุกเบิก เทวาแล้วก็ลุงเติง แกทำมาก่อนในย่านนี้ครับเนี่ยฮะพอดิน มันแห้งมันจะแตกระแหงครับผมอยากให้ดูครับนี่คือดินของเรามันเป็นดินเหนียวแล้วก็แตกระแหงอย่างนี้ครับผม ฉะนั้น ถ้าเป็นดินทรายเนี่ยมันจะขยายหัวได้ดีกว่านี้ครับผม
ชอบดินทราย
ครับ
ดูดิน
ก็
แยะ
ยังไงผมอยากจะฝากนิดนึงนะครับท่านที่ต้องการต้นพันธุ์ เรายังมีครับผมณวันนี้ก็มีเลยครับผมถ้าจะรับวันนี้ก็มีได้เลยครับผมแล้วก็ฝากขอบคุณลูกค้าที่ติดตามด้วยนะครับแฟนเพจ ก็ ไร่ละ10 ตันขึ้น เราทำได้แล้วครับผม บอกเลยว่า10 ถึง 13 ตัน ไม่หลุดแน่
ขุดไป 8ร่องได้11 ตันกว่า
ครับ ก็ ผมฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมวิดีโอของเรา ครับผม
โอ้โห
สุดยอด อลังการ ฮะ
20 กิโลดูต้นในถ่ายต้นก็ดูสูงดิบ
ครับ ก็ <laughs>